เอาแล้วท่านแม่ทัพภาคที่สองบอกไม่กลัวถ้าหากว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วจะโดนฝั่งนู้นเขาหมายหัวท่านบอกว่าผมก็ล็อกเป้าพวกเขาไว้เหมือนกันในขณะเดียวกันให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการว่าจะต่ออายุราชการตามกระแสเรียกร้องหรือไม่ค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองวันนี้ได้ไปพบปะกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะและเปิดใจเป็นครั้งแรกกระแสเรียกร้องต่ออายุราชการท่านพูดชัดเจนบอกว่ามันเป็นกระแสสังคมขอบคุณประชาชนที่ให้กำลังใจแต่ตนปฏิบัติหน้าที่ตามอายุราชการจริงคือวันที่สามสิบกันยายนนี้จบแล้วก็จบเลยค่ะและมั่นใจด้วยว่าผู้บังคับบัญชาจะสามารถคัดเลือกคนที่เหมาะสมมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่พอถูกถามว่าเกษียณอายุราชการแล้วกังวลไหมว่าฝั่งนู้นก็คือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาจะหมายหัวจะตกเป็นเป้าโจมตีจะมีคดีความตามมาจากกลุ่มที่เสียผลประโยชน์จากกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็การสู้รบพลโทบุญสินพูดอย่างชัดเจนบอกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรผิดนี่พร้อมต่อสู้ทุกรูปแบบอยู่แล้วพอถามว่าฝั่งกัมพูชาเขาล็อกเป้าท่านแม่ทัพไว้แล้วหมายถึงหมายหัวท่านน่ะพลโทบุญสินบอกว่าผมก็ล็อกเป้าหมายหัวเขาไว้เหมือนกันดูซิว่าใครจะแน่กว่ากันทุกท่านคะฟังมาถึงตรงนี้คิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรแสดงความเห็นกันค่ะ